สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาพาทำ แม่สิ ไม่ใช่เราแม่นะคะ จะมาพาทำการวิธีบอกวิธีนะคะ การละลายเอ่อของที่แช่ช่องฟิตนะคะว่าละลายได้รวดเร็ว โดยในสี่ขั้นตอนนี้นะไม่ใช่สี่ขั้นตอนมันมีสี่แบบนะคะ ที่จะละลายได้รวดเร็วนะคะ นี่อันนี้นะคะ เอ่อมันจะอันนี้จะเป็นกล้วยนะคะแม่จะทำทำเค้กเนาะ ก็มีการแช่เอ่อจากเอาออกมาจากช่องฟิตนะคะ ก็ไปใช้ ตู้เย็นช่องธรรมดานะคะเอ่อ วิธีที่หนึ่งนั้นนะคะ วิธีที่สองนะคะ ก็นี่แช่ในน้ำอุณหภูมิปกตินะคะ อุณหภูมิห้องปกตินะคะ แล้วไม่ใช่น้ำเย็นแล้วก็ไม่ใช่น้ำร้อนนะคะ ห้ามใช้น้ำร้อนเด็ดขาด เพราะไม่งั้นคุณค่าทางอาหารของของอาหารที่เราจะจะเอามาทำเนี่ย มันจะเสียไปนะคะ โดยการเนี่ย ซีนอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเราต้องการจะใช้กี่อันแค่ไหนนะคะ แล้วก็ออกมาแล้วก็ใส่ถุงแยกต่างหาก ใส่ถุงใส่ถุงอันใหม่นะคะ แล้วก็ปิดปากให้ดี แล้วก็ลงไปแช่ในน้ำอุณหภูมิปกติ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะทำให้ดูนะวิธีที่สามนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะสแตนเลสนะคะ จะเป็นหม้อเป็นเป็นถาดเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นสแตนเลสนะคะ และส่วนอันที่สี่ก็คือฟอยล์นะคะ ไปดูขั้นตอนและวิธีทำกันเลยจ้า นี่อันนี้แม่ก็แบ่งมาแล้วนะคะ เพราะว่าแม่ใช้แค่ห้าลูกเนาะ เห็นไหม นี่ แข็งๆเลยเย็นมือมาก อันนี้น้ำอุณหภูมิปกตินะคะ เราก็มัดปากถุงให้เรียบร้อยนะคะ ถ้ามีถุงซิปก็จะดีมากเลยเนาะ อ่าเห็นไหมเราก็ลงไปแช่ ให้น้ำให้น้ำมันท่วม ให้น้ำมันท่วมท่วมไอ้นี้นิดนึงนะคะ เพราะว่า <laughs> ถ้วยนี้มันเล็กเนาะแม่ทำให้ดูเนาะ ก็ใส่น้ำปีกก็ได้ให้น้ำมันท่วม ของที่เราจะแช่นะคะ แต่อย่าให้น้ำมันเข้าไปในปากถุงนะ ต้องระวังด้วยเนาะวิธีนี้นะคะก็จะประมาณ ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบนาที สิบห้าถึงยี่สิบนาทีนะคะ ก็จะละลายได้นะคะ แล้วก็วิธีต่อไปวิธีที่สามนะคะ จะเป็น หม้อสแตนเลสหรือกระทะสแตนเลสหรือวัตถุอะไรที่เป็นสแตนเลสนะคะ มาเอ่อวาง เขาเรียกอะไรวางวางระหว่างของที่เราจะละลายเนี่ยด้านบนและด้านล่างนะคะ มาทำให้ดูนะจ๊ะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นหม้อสแตนเลสนะคะ นี่ ก็จะวางแบบนี้ นะคะ แล้วก็เป็น หม้อหรือกะละมังสแตนเลสก็ได้นะคะ วางอยู่ด้านบนเนาะ เห็นไหม ถ้าเป็นเนื้อหมูก็จะดีมากนะคะ อันนี้กล้วยยังไงเด็กก็ต้องบี้อยู่แล้วเนาะ ก็ไม่ต้องกดนะคะ เพราะว่าหม้อสแตนเลสเนี่ยมันอะไรที่เป็นวัตถุสแตนเลสเนี่ยมันจะดูดความเย็น มันจะมันจะดูดความเย็นจากจาก ของที่เรามามามาละลายนะคะ ไปอยู่ที่ตัวหม้อนะคะ มันก็จะละลายได้ไวนะคะ อันนี้ก็จะประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ก็จะละลายได้เนาะ อ่าส่วนวิธีต่อไปวิธีที่สี่นะคะ ก็คือฟอยล์ค่ะ ใช้ฟอยล์อ่าเดี๋ยวมาดูกันจ้ะ และวิธีที่สี่สุดท้ายนะคะ นี่คือกระดาษฟอยล์นะคะ เราก็จะเอานี่เลยค่ะ ของที่จะละลาย ปึ๊บ ห่อค่ะ ห่อเลยจ้ะ นะคะ ห่อไปแล้วก็ฟอยล์เนี่ยมันก็จะดูดความเย็นออกมานะคะ วิธีนี้จะละลายของได้เร็วที่สุด มัดปากให้สนิทนะคะ หรือซีลปากให้สนิทนะคะ เนี่ย ห่อเลย ห่อ ปึ๊บ เดี๋ยวนะ แม่ขอห่อแป๊บ <laughs> มือเดียวตามเคยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ อ่า นี่เลยจ้า ห่อให้สนิทนะคะ แล้วก็วาง อ่ะ ทับด้านนี้ ไม่ได้ทับ นี่เลยค่ะ วางไว้ ห้านาทีเท่านั้น ห้าถึงสิบนาที แต่ส่วนใหญ่ก็ประมาณ ห้าหก นาทีก็จะละลายหมดแล้วเนาะ วิธีนี้เป็นวิธีที่เร็วที่สุดนะคะ นี่พื้นหินอ่อนนี่เย็นมากเลยค่ะ <laughs> น่าจะหินอ่อนนี่ก็น่าจะดูดความเย็นได้เหมือนกันนะ วิธีนี้เห็นไหมโอ้โห ฟอยล์แบบเย็นมาก อย่างเย็นน่ะ ไม่รู้ว่า เราน่าจะวางบนถาดดีกว่าเนาะ เพราะไม่งั้น หินอ่อนก็เก็บความเย็นก็กลัวจะเย็นกันอยู่อย่างนั้นไม่ยอมละลายเนาะ อ่า เราก็ไปวางบนถาด ได้เลยนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ สี่วิธีนี้รับรองว่าละลายของแช่แข็งที่คุณต้องการ ละลายนะคะ ได้ไวในพริบตานะคะ จะเป็นปลาเป็นเนื้อหมูเป็นผลไม้เป็นอะไรก็แล้วแต่เอามาละลายแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่เรามาดูผ่านไปแล้วห้านาทีนะคะ เรามาดูกันว่ามันละลายจริงหรือเปล่า นี่มีกระไอ นี่ กระไอดูดิในถ้วยน้ำหยด ไม่ใช่น้ำจากในกล้วยนะ มันเป็นกระไอแบบ จะเห็นไหมเห็นไหมกระไอที่ฟอยล์เห็นไหม เนี่ยไอน้ำ ไอน้ำแบบเยอะมาก อ่ะมาเปิด เปิดกันจ้ะ ดูสิว่าละลายไหม อืม
ยาแก้ไอ
อืม โอ้ละลายจริงนี่ อันนี้น้ำคือน้ำกล้วยนะคะ อ่า ละลายเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะ ดูสิ เออ นิ่มเรียบร้อยเลย ห้านาที นี่ก็ได้ไปทำ เค้กกล้วยหอมแล้วนะจ๊ะ <laughs> โอ้ ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ ลองทำกันดูนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ บายบาย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า ไปทำขนมเค้กกล้วยหอมก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ได้ทำเนาะ